สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้าหมีมาเที่ยววัดแถวบ้าน มาชมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดกษัตราธิราชนะคะ เราก็จะไปเข้าเอ่อไปไหว้พระข้างในกันค่ะ ก็มากราบสักการะหลวงปู่โต หลวงปู่เทียม แล้วก็สมเด็จพระพันรัตน์
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราเข้ามาไหว้นะคะ เพราะว่าอีกวิหารหนึ่งคนเยอะมาก วิหารนี้ก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายนะคะ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย และมีรูปหล่อของอดีตเจ้าอาวาส โดยเฉพาะสมเด็จพระพันรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วิหารนี้เป็นจุดที่สองนะคะ ที่เราเข้ามากราบไหว้นะคะ ก็จะมียืนปางประทานพรนะคะ มีรอยพระพุทธบาทจำลอง มีช้างให้สำหรับยกเสี่ยงทายด้วยนะคะ แล้วก็มีรูปหล่อหลวงปู่ทวดอยู่ด้านหน้าค่ะ
We come in this temple in Ayutthaya and we ask uh, an elephant if can pick up the first time and ask again if cannot pick up the second time using only little finger, then it means success. I pick up first time, second time cannot, so I think means success.
ตรงนี้น้าหมีขออธิบายนิดนึงนะคะ ตามความเชื่อค่ะ คือยกช้างขอพรนะคะ สำหรับผู้หญิงก็จะใช้นิ้วนางครั้งแรกจะอธิษฐานขอให้ยกขึ้น ครั้งที่สองขอให้ยกไม่ขึ้น ถ้าเป็นดังนี้ก็คือสิ่งที่ขอจะสำเร็จค่ะ ส่วนผู้ชายก็จะใช้นิ้วก้อยข้างซ้ายนะคะ การอธิษฐานก็เหมือนกันเลยค่ะ จุดที่สามนะคะ เรามาไหว้ในพระอุโบสถค่ะ ก็จะมีพระพุทธรูปพระพุทธกษัตราธิราช และมีพระพุทธชนะมารด้วยค่ะ
ตรงนี้ทางไปท่าน้ำให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้ก็จะซื้ออาหารปลาตรงนี้สามถุงยี่สิบบาท ชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือต้นไม้จะทำเป็นเหมือนคล้ายบอนไซหมดเลยตัดเป็นพุ่มมันก็ไม่รกเนาะไม่พันสายสายไฟฟ้าด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดค่ะ วัดกษัตราธิราช นี้ก็จะเป็นศาลาที่ให้อาหารปลานะคะนี่ลุงให้อาหารปลาอยู่ค่ะ ฝรั่งแกะถุงไม่ออกครับพี่น้อง ปลาเยอะแยะเลยค่ะ ปลาตะเพียนทองนะคะตรงนี้
น้าหมีก็จะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะคะ วัดกษัตราธิราชตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นวัดโบราณปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยา ตามชื่อเดิมว่าวัดกษัตราหมายถึงวัดของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์สร้างหรือพระบรมวงศานุวงศ์สร้างถวายพระมหากษัตริย์ในเวลานั้นก็ได้นะคะ ตามบันทึกของวัดเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองก็ราวๆในปีพศสองพันสามร้อยเก้าถึงพศสองพันสามร้อยสิบนะคะ กองทัพพม่าเนี่ยได้ยกทัพมาใช้พื้นที่บริเวณวัดกษัตรา เพื่อตั้งปืนใหญ่แล้วก็ยิงปืนใหญ่ทำลายเกาะ กรุงศรีอยุธยา แล้วก็หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้ว วัดก็ถูกปล่อยรกร้างเลยค่ะ จนเข้าสมัยกรุงรัตนโกสินทร์สมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเนี่ยนะคะ กล่าวว่าสมเด็จ เจ้าฟ้ากรมขุนอิสรานุรักษ์ได้ ดำเนินการบูรณะซ่อมแซม แล้วก็ให้พระภิกษุเข้ามาจำพรรษาด้วยค่ะ แล้วตั้งชื่อใหม่ว่าวัดกษัตราธิราช แล้วก็ได้รับพระราชทานให้เป็นวัดหลวงชั้นตรีในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้เป็นถ้วยเล็กค่ะ สั่งครับผิด เลยสั่งมาถ้วยที่สองเนาะอืม มีขนมถ้วยด้วยแหละ เดี๋ยวค่อยจัดการนี่ลุงรอผัดไทย
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
We are here in Ayutthaya, the ancient capital of Thailand, at the temple to the amazing reclining Buddha, beautiful and ancient.
น้าหมีก็จะบอก เล่าเรื่องราวของวัดใหญ่ชัยมงคลพอสังเขปนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้เดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทย ปัจจุบันอยู่ที่ ตำบลคลองสวนพลู สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานนะคะกล่าวว่าเมื่อพศ หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้วและเจ้าไทย ซึ่งทิวงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผานะคะ ที่โปลงศพโปรดให้สถาปนาเป็นพระอารามนามว่าวัดป่าแก้ว เรื่องราวสำคัญของวัดป่าแก้วในประวัติศาสตร์ กล่าวคืออุโบสถของวัดเคยเป็นที่ซึ่งคณะคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐานแล้วก็เป็นผลสำเร็จ
จะมีใครทำโทรศัพท์ตกไปบ้างนะ อย่าคิดว่าเป็น เราคนแรกนะ <laughs> ก็ตรงนี้ก็จะให้เดิน เวียนซ้ายตามเข็มนาฬิกา
ต่อค่ะ แล้วได้อัญเชิญพระเทียนราชาลาผดวนขึ้นครองราชสมบัตินามว่าพระมหาจักรพรรดิและได้มีพระบรมราชโองการให้นำสังฆราชวัดปากแก้วไปสำเร็จโทษฐานฝักใฝ่ให้เลิกยางฝ่ายกบฏพระศรีสิงห์พศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีเหตุการณ์ให้เข้าใจว่าได้มีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัดเพื่อเฉลิมฉลองยศของพระองค์ที่ได้รับชัยชนะพระมหาอุปราชาแห่งพม่าเป็นที่มาแห่งวัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาหลายยุคสมัยและเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมด้านหลังยังมีตำหนักของพระนเรศวรมหาราชและสวนหย่อมให้เยี่ยมชม ที่เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ได้ค้นพบจารึกพระคาถาพาหุงมหาการุณิโกซึ่งหลวงพ่อจรัญเล่าว่าท่านได้ฝันถึงสมเด็จพระพันรัตน์ให้ไปดูจารึกคาถาที่สมเด็จพระพันรัตน์ได้จารึกถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรเนื่องในวาระที่สร้างเจดีย์ฉลองชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแห่งพม่า และประกาศความเป็นอิสระจากกรุงหงสาวดีเป็นครั้งแรก และให้หลวงพ่อจรัญนำมาเผยแพร่แก่ประชาชนทั่วไป คาถาพาหุงมหากาลนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักผู้ที่สวดคาถานี้เป็นประจำจะชนะศัตรูหมู่มารแต่เมื่อสวดจบแล้วต้องมีการนั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ พ่อพระนเรศวรนะคะ องค์ดำ หลังจากไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งสมาธิในศาลาสักครู่หนึ่ง ลุงมาแล้ว
We are here at the temple in Ayutthaya, and this is the part dedicated to the roosters. Many, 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 many roosters. If you like roosters, you come to the right place.
Yes.
น้าหมีก็ไม่ได้ถ่ายพระองค์ดำในตำหนักมาให้ชมนะคะด้วยเหตุผลบางประการ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสำหรับคนที่เข้ามาชมครั้งแรกฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ